ญาตเอาวนลมฝากรักเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าดูจากเวลาแล้วเราได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพลงนะคะ ดูจากเวลาแล้วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพลง
อ่า
แล้วก็หลังจากนี้
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้เจอเจอกับน้องปุ้ยนะคะ
อ่า
วันนี้น้องปุ้ยมา
ค่ะ
น้องลำไยไม่ได้มาดูน้องลำบากไปก่อนนะคะที่รัก
ค่ะ
<laughs> ได้อยู่ เดี๋ยวเซลฟี่กับพี่ดอกฟ้าได้เอากล้องขึ้นมาถ่ายรูปได้
ค่ะ อ่า
ถ่ายหน้านะคะ มองจากหน้าผากแล้วน่าจะรู้
ว่า
ว่าใหญ่มากด้วยนะคะ เขาบอกหน้าผากประมาณ ห้า นิ้ว
อันนู้น
หอยสุราษฎร์ประมาณ หก นิ้วครึ่งนะคะที่รัก ที่รักนั่งดีๆอ่ะนั่งกุมไข่กันไม่ได้เพราะนักร้องชอบมอง
คุณพี่คุณอย่าทักค่ะ
ทำไมคะ
กูดูนานแล้วอย่าทัก
<laughs> อ่ะช่วงนี้ช่วงนี้วนลมฝากรักค่ะ
อ่า
น่ารักมาก ขออนุญาตขออนุญาต ร้องเพลงแล้วก็นั่งลงมาลูกลงมาก่อน
ค่ะ อ่า
โอเค เพราะว่าที่นี่เรียบร้อยมากๆเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ร่วมสนุกกับรถดอกฟ้าด้วย น่ารักผูกได้จับได้คลำได้นะคะ ขอบคุณนะคะลูกสาวค่ะ น่ารัก ยามลมโชยมา ฟ้าจะหน่วงหนัก อาคิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเคยอยู่เคียงกันและเคยสุขเคยฝันชิดชายชวน ทางที่สุดกับคุณจำคนหล่อไม่ได้เลยใครกัน คำพูดรำพันฉันยังคงจำรักรักรักเคยฝากคำไว้จำรำแต่เธอกลับลืมคำและไม่จดไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพาแค่ลานคลออนอนยังละเมอ
เฮ้เฮ้เฮ้
เคยอยู่หนใด
ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอกรุณาใช้ฟิลเตอร์ด้วยนะคะกล้องสดเรารับตัวเองไม่ได้นะคะ
อย่าลืมใช้ฟิลเตอร์นะคะ วอนลมจ้าพาผู้รักเขาข้าคืน ฉัน
มีแต่นี่
อยู่กันนะ
ช่วง
ลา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  อยู่แห่งไหน ลืมคู่ใจคนเก่าก่อน
อาเชิญคุณแม่ค่ะ
ลมยังครางครวญพาใจควรกัน หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคยนอน อกที่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสงอาวรณ์ใจนอนรักมากอดหมอนเรียวดาย จงเอ็นดูใจ
เอามือจับมือจับมือจับมือ
ใจเฝ้าหลงคอย
ระวัง
ยั่วยวนมากเลยพี่ปิงขาขอบคุณคุณแม่ด้วยขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขออนุญาตขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตนิดนึงขอบคุณนะคะ ถ่ายคู่เลยเอาเซลฟี่เซลฟี่ โอ้ยลมจ้าพัดพาผู้รักของข้าเพลินจำคนนี้ฉันนอนสะอื้นแล้วสวงราง ลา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  อยู่แห่งไหนไม่ลืมพูดไปไม่เอาตัวต่อ ลมยังครางครวญพาฉันปวด หนาวหนาวหนาวเพราะความนั้นฉันเคยรอ อกที่ต้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ ใจรวม กอดหมอนอยู่เดียวดาย จมเย็นอยู่ใจ ใครเฝ้าลงคอ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยดีนะหุ่นดีมากลูก พี่พี่เดี๋ยวถ่ายหมดไหม หมดไปลูกแป๊บนึงให้ ให้พี่ถ่ายให้ให้พี่ถ่ายให้ น่ารักมาก ให้พี่สตาฟถ่ายให้นะลูก
ค่ะอ่าปิดเพลงไม่ต้องปิดไมค์นะ
ทีมงานทีมงานบอกว่าพูดมากนะ
ขอบคุณค่ะ พูดมากนะกูปิดไมค์ซะเลย
ปิดไมค์ซะเลย
ขอบคุณพี่ๆนะคะ
ไปไปไหนแล้วว่าน้องหุ่นดีเมื่อสักครู่ไปไหนแล้วว่า
ไปไหนคะ เสื้อส้มเหรอเสื้อส้มเหรอ
เสื้อส้มน่ารัก